ค่ะคุณผู้ชมเราก็มาดู อ่าที่บ้านคุณพี่นะคะ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายเนี่ยแหละค่ะ ที่เรามาทำพิธีก็มีการปลูกหญ้านะคะ อ่าเป็นการปลูกหญ้าเนี่ยก็ธรรมชาติมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ เขาก็จะนิยมกันเลี้ยงวัวปลูกหญ้านะคะ เวลาเราเลี้ยงวัวเราก็จะมีปลูกหญ้าเพื่อเป็นอาหารไปด้วย ก็จะเป็น หญ้านี่พูดถึงก็จะเป็นอาหารสัตว์ที่กินหญ้าหลายๆชนิดเนาะไม่ได้เฉพาะแค่วัว โอ้ บรรยากาศอีสานเราช่วงนี้ร้อนแล้วนะคะ ร้อนอุ้ย หญ้าบาดค่อย <laughs> แดดก็แรง แต่หญ้าเขียวชอุ่มมากเลย
ตอนที่พี่ทำงานบริษัทพี่เป็นบัตรเครดิตอยู่แปดหมื่น พี่บอกว่าเงินหาง่ายมาก
เงินหาง่ายมากเลยนะคะ
โอ้พอกลับมา
ล็อกละพันค่ะ มีแต่คุณหมอมาสั่งนะคะ
กลับมาอยู่บ้านก็ทำอย่างนี้ก็รายได้ดีกว่าเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช้
ค่ะ
อันนี้ถั่วดำ
อันนี้ก็เป็นล็อกๆก็เป็นเงินเป็นหมื่นแล้วนะคะ
ถั่วดำปลอดสาร พี่ใช้ขี้เถ้าใช้ขี้เถ้ารถมัน
เอาไป
โอ้
แคบ
มันไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะพี่ไม่มีเวลามัน
เราไปตับ แต่ว่ามันเป็นไร้สารพิษ
อืม ใช่ผักพี่
ไม่ใช่เคมี
คือเก็บอย่างกินได้เลยข่อยไม่จ้านี่กินกับปุ่นมากข่อยไม่ย่างเก็บ
โอ
ทำค้ลิปทำคลิปค่ะ
ถือถือจานกินข้าวปุ้นกะ
ปุ่นยัง
ย่างเก็บกินได้เลยปลอดสารพิษค่ะ
เอาเก็บเก็บบักพริกเก็บบักพริกเด้อเก็บนี่บักพริกหุ่นแม่นหมดนี่บัก้เขือเทศจะสิเก็บผักกาดตีนมีเจ้าไปขันสม
โอ ยพริกงามเลย อันนี้ปลอดสารพิษหมดเลย
ถ้าคอยบอกเนี่ย ปลอดสารเราวิธีเข้าเก็บไปขันเราก็แจกลูกค้ากินใส่
เดินอย่างสบายใจ
โอ
กรอกฟรี
โอ้
หาก้แต่มันบ่มีเวลา
นี่ค่ะ ขายไส้กรอกแล้วก็เก็บพริกไปให้ลูกค้ากินได้เลย
ค่ะ
แมน
คุณแม่ก็ขายไส้กรอกนะคะแล้วคุณแม่ก็ปลูกผัก
อุ้ยมีอยู่ไม่กี่ต้นก็เป็น รายได้ที่สมบูรณ์มากเลย
ปลอดสารพิษ
นี่เด้อผักมันอาจสิบ่งามเด้อค่ะเพราะว่ามันมันบ่เคยฉีดยาใส่แต่ขี้เถ้า
อ๋อ <laughs> นี่สวนแบบ อุ้ยแต่พริกสวยมากเลย
นี่ทางนี้ทางนี้พริก
งามอีหลีบักพริกไหม
พริกพริก super hot บนว่า
ใส่อีหยังหดค่ะนี่บ่มีเพียบ่มีหยังเลย
ขี้เถ้าค่ะ
ขี้เถ้า
ใช่ค่ะ
ขี้เถ้านี่เฮ็ดจังไดมาหด
ขี้เถ้าเอาไปแช่น้ำแล้วเอาน้ำมันมาลาด
แซ่หนึ่งคืนมันบ่ค่ะที่เขาว่ากัน
แช่จะขึ้นก็ได้เอาให้มันใสๆแล้วก็เอามาลาดบักพ้ริก
โอ
มารดเหรอคะใช่แล้วมันจะกรอบมาก
เฮาแซ่ ก็คือ
คุณโจ้เดี๋ยวคุณโจ้กินผักแล้วคุณโจ้จะรู้ว่าผักนี้จะกรอบ
น้ำขี้เถ้าแล้วก็พอมัน
จะ
มาก
คือแบบ อาศัยว่าเราเราแช่ไว้ในถัง
ขี้เถ้าเด้อขี้เถ้าเด้อ เห็ดมันเป็นฝุ่นฝุ่นเถ้าก่อนแล้วก็ให้มันเป็น
ค่ะ แช่น้ำถ้าเราไม่มีเวลาแช่เราก็มาโรยทั้งผงผง
จนใส
อ๋อ
โรยตอนเช้าที่มันมีน้ำค้าง
ค่ะ
แล้วมันจะมาเกาะอยู่ในตัวเพี้ยแล้วตัวเพี้ยมันเค็มมันก็ตาย
อ๋อ
โอเค
โอ
จัด
ก็มีความ
้
ไปมีมะเขือ
รู้ก็
เดี๋ยวเราจะ
เราต้องไป
แชร์กัน
ไปใส่
ทำ
ไปค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่เอมันก็บ้าแบบนี้ค่ะ
ค่ะเก่งมากเลยสวยด้วยทำเกษตรดีด้วย
<laughs> โอ้ยแต่พริกคุณแม่สวยมากเลย
ค่ะเนี่ยค่ะอูงามมากเลยค่ะ
ไม่มีเพี้ยเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปทำที่สวนแล้วนะคะท่านอาจารย์
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรเราต้องกินเอง
เราเราต้องทดลองทำแล้วก็ให้ลูกศิษย์มาชิมมาทานนะคะว่าหวานจริงๆไหม
เราเราจะกินมีสารเคมีไม่ได้
เออ
เพราะว่าอันนี้ได้ได้สูตรกับแม่แอนนี่คือ บอกว่าขนมจีนนะคะ เดินถือจานมานี่กินได้เลยนะคะผัก
เออสุดยอด
แม่นค่ะ
ต่างๆ
ท่านได้ออกดอกโอ้ยเอาไปกินเมียงป้าพวกในเมืองจนว่า
โอ
เกษตร้ของที่นี่ค่ะ
มันก็เสียบแต่ป้าเนี่ย
คุณแม่บอกว่าเงินหาง่ายมากอยู่ที่ความขยัน
ใช่ค่ะ
เงินหาง่ายมากคือหลายคนนะคะ
ค่ะ ดีกว่าทำงานประจำเยอะเลย
ที่อยากไปทำงานโรงงานหรือไม่ได้อยู่ในบ้านหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้พ่อแม่นะคะกลับมาคืนถิ่นเรา
เงินน่ะมีทุกที่ในดินน่ะว่าแต่เราจะเอาได้ไหม
ก็ทำให้ตัวเองมีรายได้ได้เหมือนกันนะคะ
อืม
พลิกใช้ชีวิตแบบพอเพียงค่ะ
อืมจะสบายว่า
สนใจนะคะเนี่ยความรู้จากแม่
แม่เอคนสวย
แม่คนสวยแม่
แม่เอคนสวย มาแม่เอคนสวยนะคะ
ทดลองใช้ชีวิตจริงประสบความสำเร็จจริง
มาดูสวนแบบโอ้หญ้าก็ สุดยอดเลยค่ะเขียว
หญ้าก็งามมากค่ะขายเป็นล็อกล็อกละพันนะคะ
บ้านคุณแม่อยู่ไหนคะเนี่ยนะ
ใครสนใจอยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงค่ะบ้านบัวลมตำบลตองปิด
อุ้ยมาดูพริกตรงนี้เลยค่ะสวยมากค่ะมีเพียงไม่กี่ต้นแต่ว่าดกมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
งามแห้ง
นี่คือ คือไม่ได้ใส่ไม่ได้ฉีดยาดูความเหี่ยวสิคะเพราะแม่ค้าไม่มีเวลาค่ะ ตั้งแต่ไปหาคุณเจ้ามาแม่ค้าแบบเหนื่อยมาก
<laughs>
สวยค่ะ
ฮะ
พริกลูกยาวใหญ่นะคะ
โอ้ สุดยอดเลยพริกอ่ะ
ทำอยู่ไม่เยอะ
ฮะ
พริกสวยจริงๆอ่ะ
แต่ว่าสมบูรณ์
เนี่ยมันก็จะมีเพี้ยลงบ้างนอนลงบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแอด
ค่ะ
แต่ถามว่ากรอบไหม
นี่ค่ะ
จะกรอบมากค่ะ
<laughs> โอ้กรอบเสียงกรุบๆเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> อาจารย์โจ้ตื่นเต้นกับพริกมาก
ยาวค่ะนี่ค่ะ
อันไหน
นี่ค่ะไม่ได้ใส่สารพิษเลยค่ะยาวมาก
แม่ก็จะใช้ชีวิต
ไม่ได้ใส่เคมี
โอ้ดูดูดูขนาดของพริกนะคะทุกคน
ค่ะ ไม่ได้ใส่เคมีเลยนะคะบอกว่าจากขี้เถ้าเลยค่ะที่ทิ้งทิ้งคว้างๆอยู่ข้างบ้านเนี่ยค่ะ
ดู เนาะเนี่ยเรา
ที่ขายไส้กรอกก็เก็บไว้มาโรยพริก
น่ากัดมากเลยน่ากัดจริง
โอ
ค่ะ
ไม่ให้ไม่ให้
้
ใช
ไม่ให้
คุณแม่เอคนสวยบอกไม่มีการทิ้งเลยขายไส้กรอกก็ได้พริกนี่ไปขายเหมือนเขาเรียกอะไรเอื้อกันเนี่ยแล้วก็เอาขี้เถ้ามาลดพริกแล้วก็เอาพริกไปขาย
่ ค่ะอย่างนั้น อาชีพ ปลูก
มะเขือนี่ก็คือ
อาชีพทำถ่านนะคะได้อีกแบบหนึ่ง
แม่ค้าแม่ค้ากินไม่ทันค่ะ
โอ้ ดูดูมะเขือ
มีสีม่วงมีมะเขือไอ้นี่มีเยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอได้กินได้อยู่
นี่แม่เอบอกว่าส่วนตัวก็จะขายไส้กรอกนะคะนี่คือเก็บพริกไร้สารพิษไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ลูกค้าทานไส้กรอกคุณแม่นี่สบายใจได้เลยนะคะผักทุกคำ
ค่ะ สบายใจค่ะลองกัดกินมากเลย
กรอบพริกไทยดำนะคะอร่อยค่ะ
ค่ะ มันเผ็ดไหม
ไส้กรอกพริกไทยดำนะคะคนคนไหนสนใจไทยย่าผักปลอดสารพิษไส้กรอกมาหาคุณแม่เลยค่ะ
มีคนมาบอกอยู่ว่า
งั้นเรากลับไปปลูกพริกสิบแล้วก็สิบต้น
จะให้ทำไส้กรอกส่งให้เพราะเขาไปกินแล้วเขาอร่อยเขาจะเอาไปขาย
หุย ไม่มีให้เราชิมหรอกค่ะ
เออใช่
ไม่มีเลยค่ะ หมออยู่ไหม
ไม่ได้นะคะคุณแม่วันหลังไปหาเรา
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปฝาก
ต้องให้เราการันตีนะคะคุณแม่ต้องต้องมาให้เราชิม
คุณแม่บอกว่าไม่ไม่ไม่ได้กินง่ายๆนะคะเพราะของอร่อยมากหมดเกลี้ยง
หมดทุกวันค่ะลูกค้าสั่งว่าจะเอาเปรี้ยวๆยังไม่ได้เลยค่ะ
ต้องมีการสั่งจอง นิดนึงนะคะ
อันนี้เราจะให้มันขึ้นเพราะอะไรคะเราจะเอาไว้เอาไปเลี้ยงหมูค่ะ
นี่ค่ะ โอ้ย พริกกรอบด้วย
อ๋ออันนี้คือผัก
นี่ค่ะผักผักขมค่ะ
ใหญ่โตมากค่ะ
ผักโขมใหญ่
ใช่ค่ะ
โอ
อ๋อจะสับเพื่อไปเลี้ยงหมู
้
ก็เอาโยนให้มันทั้งแบบนี้เพราะว่าแม่ค้าไม่มีเวลาค่ะ
ใช่ อย่างนี้เนื้อที่หนึ่งไร่เรายังสามารถทำได้เยอะแยะเลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะก็มีอยู่สองขาตั้งแต่ ผ่าตัดออกมาก็ไม่ได้อยู่อะค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่คุณแม่เหี่ยวๆอย่างนี้คือดกมากเลยนะคะเก็บไม่ทัน
<laughs> ไม่มันแดด มันดกแค่อีหลีไหมท่านผู้ชม
ดกมากจริงค่ะ เนี่ยค่ะต้นนั้นค่ะ
คุณผู้ชมเมืองบักพริกเบิ่งเอาเอามือเขาใส่กับบักพริกต้นบักพริกเบิ่งทีละเบิ่งโอ้เอานิ้วเขาใส่เบิ่งไป
มีอยู่แค่ยี่สิบต้น ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยเออ
กระเพาะกับเก็บของขายเนี่ยเรียนแป๊บอย่าง
เนี่ยค่ะ โอ้ย ท่านผู้ชมคะเนี่ยค่ะยาวมากเลยค่ะ
งามแม่งอาจารย์ตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> อาจารย์ชอบเกษตรนะคะกำลังจะแบบทดลองเกษตรต่างๆเวลาเห็นเกษตรนี่จะไม่ได้เลยค่ะตื่นเต้น
อาจารย์อาจารย์ชอบมากอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปปลูกประมาณยี่สิบต้น
อันนี้มันจะเป็นถั่วดำที่อร่อยมากเวลาเราไปทำขนมถ้ามีเวลาจะเก็บไปฝากคุณโจ้
อืม
โอ้
คือรอมันแก่แล้วก็เก็บ
มันมันแก่แล้วมันจะเป็นสีดำมันจะแตกต่างกับของไร่ทิพย์นะคะอันนี้นะมันไม่ใช่พันธุ์จากไร่ทิพย์
แต่สามารถที่จะทำให้แบบ
เนี่ย มันจะอร่อยมากค่ะ
อืม
มือแม่ค้าไม่สวยนะคะ
อื
มือคนเก่งก็
อ่าแล้วเดี๋ยวจะมีถั่วแดงแห้งแล้วแต่ยังไม่มีเวลาเก็บค่ะ
ม
เดี๋ยวจะไป
<laughs>
อันนี้คุณแม่ใช่
มาค่ะพี่ซื้อมาเขาบอกว่า super hot พี่ก็ว่าเออเออเอามา
โอ้
ยี่สิบบาท
Super Hot พัน
คือ
Super Hot
ไม่ต้องเน้นว่าเป็นพริกแบบ พันธุ์ดีอะไรมากค่ะแต่การปลูกการบำรุงแบบนี้ค่ะธรรมชาติ
อุ้ย
มะเขือ
เม็ด
มากเลย
มันเสียเสียบด้วยค่ะ มันกรอบมะเขือในตลาดเจ้ากินแล้วเจ้าสีหูเลย
Super Hot
หนูมาแค่นี้มะเขือหนูมัก
นู่นตัวกินมะเขือโอ้ยตัวกินมะเขือ
โอ้ยเจ้าเก็บเลยคอยแนวไม่เห็น
อุ้ยขอโทษค่ะอันนู้นนะคะคนที่ชอบทานมะเขือมาก
สีม่วงบำรุงสายตาแม่ค้าถึงต้องซื้อสีม่วงเยอะเพราะว่าเวลาเล่นโทรศัพท์มันมองไม่เห็นค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ๆโอ้ นี่แม่ค้าก็ศึก ศึกษาประโยชน์ของโอ้โหมะเขือสีม่วง
โอ้ยเนี่ยหนูชอบมากเลยนะ
อุ้ยเป็นขอสัมภาษณ์ความรู้สึกคนชอบกินมะเขือเลยค่ะ
ชอบมากเลยอยากกัดตรงนี้เลยค่ะ
เจ้ากินมะเขือแล้วพวกเจ้าที่ติดใจมะเขือคอยแล้วพวกเจ้าว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนกับของตลาด
น่ากินจริงๆอ่ะ
ทุกคนกินจะพูดเลยมันจะไม่เหมือนกันของตลาดมันจะเหนียว
ถ้าลองกัดเดี๋ยวไปถึงจะกัดให้ชมนะคะว่าอร่อยขนาดไหนถึงบ้านก่อน
อันนี้มันจะ กรอบอันนี้กัดกินได้เลย
อืม
เดี๋ยวอาจารย์เจ้าจะลองกัดนะคะ
โอ้
มันความหวาน
เสียงกรอบมาถึงนี่เลยคุณผู้ชมแหมกัดก่อน
อร่อยมากค่ะ
คือมันมันปลอดสาร
น่า มั่นใจค่ะมั่นใจมากอืมหวานจริงๆค่ะ
แมน
อืม
อร่อยอร่อยจริงๆค่ะ
นี่กินกินกินมะเขือเหมือนกินผลไม้เลยเนาะ
อืมเยี่ยมเยี่ยม
แต่ว่ามันกินเองอ่ะ
โอ้สวนมีแต่คนตื่นเต้นกับสวนดูเอามาเดี๋ยว
เอ๊ะก็ว่าแบบนี้ล่ะ
คุณแม่พาไปดูแตงโมไปเบิ่งแตงโมต่อค่ะทางผุนมันยังสนใจบักพริกบัก
ฮะ
นี่เดี๋ยวจะพาไปดู แตงโม
อันนี้ก็เป็นถั่วดำ
แดดแห้ง ไปด้วย
เอ้ยไม่ใช่ถั่วแดง
ถั่วแดงไปดูถั่วแดงอันนี้เป็นถั่วแดงโอ
มันจะอร่อยมากเลยนะเพราะว่าถ้าเรามันจะแดงแบบสีสวยมาก
้ แดงแป๊ดเลย อืม ถั่วแดงจริง
เวลากสิปลูกธรรมชาติ ก็จะมีบ่อน้ำที่พ่อทำไว้สมัยตอนที่พ่อมีชีวิตอยู่
ๆค่ะ
พ่อทำพ่อดูดน้ำวันนี้แหละ ไปขาย
อืม
น้ำบ่อนี้มันจะใสมาก
อุ้ยเป็นเหมือนโบราณโบราณเลย
มันเป็นสิบสิบกว่าปีแล้วพ่อทำไว้ให้
โอ
พอพ่อจากไปเราก็เอาน้ำวันนี้มาลดหญ้า
้ อื ม
นั่นแหละ น้ำมันออกทั้งปีเลยไม่แห้งใช่ไหม้ใช่ค่ะ
โอ ไม่แห้งเลย น้ำนี้ไม่แห้งเลยออกทั้งปี
ไม่แห้งเลยอ่ะ ออกทั้งปี
ไว้ให้ลูกหลาน
คุณตาทำไว้ให้ลูกหลานก็ได้ใช้น้ำเนาะมีแหล่งน้ำตลอด
ก็จะ แม่ค้าไม่ค่อยมีเวลาก็ปลูกเพราะว่าพอให้มันเต็มอันนี้ข้าวโพดเพิ่งจะได้สองอาทิตย์ ยังไม่มีเวลาดูแลใส่ในขี้วัวไว้
อ๋อ โอ้ลงข้าวโพดนะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชม นี่ลงข้าวโพดเพิ่งลงไว้นะคะ
แล้วอันนี้แตงไทยมาหยอดเพิ่งไม่นาน
เนื้อที่ตรงนี้ยาวเลยนะคะ
ดูที่อะค่ะ
มีแตงไทยด้วย
แตงไทยกำลังขึ้น
อือหือ
ฟักทอง
ปลูกไว้หลังบ้านยังได้กิน
โอ้
โอ้ยฟักทองฟักทอง
เลยนะคะเนี่ยฟักทองเต็มเลยค่ะ
ฟักทองค่ะ
เก็บมะเขือเทศคนเก็บมะเขือเริ่มคันแล้วค่ะอาจารย์คะ
ฟักทอง แตงโมมัน เบิ่งเด้อว่าตัวไหนมันกินได้
นั่นค่ะเห็นแล้วอาจารย์เริ่มเห็นแล้ว
แม่ค่ะกับว่ามีเวลามันก็แหงท่าแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ
โอ้ น่ารักอ่ะดูแตงโม
แตงโม แตงโมทำไมหน้าค่ะไร้สารพิษ
น่ารัก
นี่ยังไม่ได้มานี่มันแบบ นี่นี่นี่คือที่ได้
อุ้ยหน่วยหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่
นี่นี่
นี่
คุณโจสองหน่วย
อาจารย์ไปเอายังหน่วยหน่อยแทนนี่
นี่เอาสองหน่วยนี่คุณโจ
เบอร์อาจารย์มันไปเอาหน่วยนะตรงนี้ถือให้เล็ก
นะ
เอาไปเอาอันนี้คืออาจารย์ทำผิดเหรอเนี่ย
อาจารย์ก็ต้องใช้ขนาดนี้ดูอาจารย์ไปเอา
เด้อเอ้ยยังปากอาจารย์เลยนี่ อันนี้ก็หญ้ามันขึ้นเยอะ
แตงโมค่ะแตงโมอาจารย์ไปหยิบลูกเล็กจังเลย
แม่ก็เลยให้รถมาปั่นใหม่ให้หญ้ามันตายเพราะเราทำเกษตรอินทรีย์เราจะไม่ได้ฉีดยา
โอ้
พอหญ้ามันตายปุ๊บเดี๋ยวพอทีนี้ถั่วขึ้นมามันก็จะคุมหญ้าหญ้าก็ขึ้นไม่ได้
โอ
อันนี้คือคื
้
เราจะทำพืชปุ๋ยสดค่ะ
ออะไรคะถั่วกันน่ะถั่วพร้าเหรอคะ
ถั่วพลาค่ะ
ถั่วพระอ๋อเป็น
ใช่ค่ะ
เขาใช้ หมายถึงปรับหน้าดินเฉยๆเหรอคะ
ใช้คุมดินค่ะใช้คุมดินไม่ให้หญ้า
อ๋อ
ยาวมาถึงนี่เลยค่ะ
ขึ้น ค่ะปลูก
แล้วแล้วต้นมันเนี่ยเอาไปทำอะไรไหมคะหรือให้ให้สัตว์กิน
ให้มันปรับปรับสภาพดินให้ดินมันดี
ไถกลบ ไถกลบ
อ๋อไถกบไปเลย
เป็นปรับสภาพดิน
ใช่ค่ะแต่อันนี้เราก็ปลูกถั่วเหมือนตรงนั้นนะคะทับกัน
อ๋อถั่วพร้านี่จะใช้การปลูกปรับสภาพดิน อันนี้เขาเรียกเนี่ยเหรอคะ
อันนี้ถั่วพร้าค่ะอันนี้เป็นถั่วดำเหมือนตรงนั้นนะคะ
ถั่วพร้า ถั่วพร้านี่ก็คือปลูกเพื่อปรับหน้าดินเหรอคะ
ก็จะหวานใส่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะปรับสภาพดินแล้วดินมันจะดี
แต่ว่าถ้ามีเมล็ดนะคะก็สามารถขายให้เกษตรกรคนอื่นได้นะคะเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะเพราะว่าอันเนี้ยสนใจมาก
อ๋อ ก็คือเราจะ ปรับ ปรับดิน
ไม่ถ้าถ้าอาจารย์สนใจอาจารย์ค่อยมาเอามาเยอะๆตรงนี้ก็
นี่ลักษณะ นี่ นี่เขาจะใช้ปลูกเพื่อปรับดินเนาะ
อันนี้ที่หวานไปยี่สิบห้ากิโล
ค่ะ
แต่อันนี้พี่จะบ้าถั่วเขียวถั่วฟ้า
ไม่อยากเลยนะคะคุณโมก ไม่มีผักค่ะอยากกินค่ะอยากลองกินดู
อันนี้ ถั่วเขียวถั่วฟ้าถั่วดำ
มีผสมกันหมดเลย
กระจงกระเจี๊ยบหวานไปหมดเลยค่ะ
หวานรวมไปเลย เกษตรอินทรีย์ด้วยโอ้ธรรมชาติบ้านเรานะคะ
เนี่ยค่ะ นี่ไงคะที่เท่าที่หวานไว้มันยังอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวจะโชว์ นี่เขาจะแอบอยู่อย่างนี้ของธรรมชาติ
ฟักทองไม่แก่คุณจะเอาไปไหมล่ะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเอาไว้
มันจะเหนียวมากเลยนะคะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ให้โตก่อน
ค่ะเอาไว้ก่อนค่ะยังสวยอยู่ ค่ะอันนี้คือถ้าเกิดว่าที่ว่าเราทำนาเสร็จแล้วสามารถถ่ายทำลงไปคุณแม่ก็ไม่ได้รดน้ำอะไรมากเลยนะคะแต่ว่าผลผลิตออกมาคือ
<laughs> ก็โอเคเนาะทุกอัน
ไม่ใช้ปุ๋ยค่ะออกมานี่คือเราทานได้อย่างสบายใจเลยนะคะ โอ้ยอยากทำ
<laughs> ตื่นเต้น ไปหาเราไปทำแหล่งน้ำเราก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ
เจาะบาดาลเพียง
ใช่บ่อน้ำเก่าๆโบราณ
เฮ้ยทำเล่นๆนะลูกทุ่งนาเยอะแยะเลยสิบหกไร่
ใช่
ยี่สิบไร่
ก็เกรงใจค่ะทุกคน เกรงใจนะคะเต็มมือแล้วค่ะ
เอาไปตำได้ไหมคะถั่วเงี้ยอาจารย์เนี่ย เอาไปตำเหรอ ตำ
มันแข็งค่ะมันเป็นถั่วดำมันมันตำไม่ได้เปลือกมันแข็ง
แล้วคุณแม่บอกให้ช่วยเก็บพริก เดี๋ยวจะไปช่วยคุณแม่เก็บพริกนะคะเพราะว่า จะเอาความรู้จากคุณแม่ด้วยวันนี้ก็คือขี้เถ้านี่ก็ได้แล้วค่ะ
ในนาข้าว
ที่ที่เป็นเพี้ยไฟอ่ะเพี้ยไฟเพี้ย
ที่เป็น
แช่น้ำใสๆเอาไว้แล้วก็เอา
กระโดด
เพี้ยไฟเพี้ยกระโดด
ไปหว่านเลย
เอาไปหว่านเลยในนาข้าวน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเพี้ยมันจะไม่ลงเลยมันจะไปหมดเลย
แล้วตอนแรกคุณแม่รู้ได้ไงคะความรู้ตรงนี้
ค่ะนี่ก็แบ่งปันความรู้กันเรื่องขี้เถ้านะคะ
โอ้ยคุณแม่เกษตรผสมผสานศึกษาจนว่าเจ้าของหูเองหมดไม่เคยไปศึกษาดูงานเพราะว่าเป็นราษฎรธรรมดา
อุ้ย แล้ว ค่ะ แล้ว
ก็เปิดดูเองตาม
โอ้โห
บอกคุณแม่คิดเอาเองสมัยตะกี้
เป็นภูมิปัญญามากเลยค่ะ
อ๋อเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะโบราณโบราณคุณแม่บอก
เนี่ยค่ะ ถ้าเจอเพี้ยนี่ก็จบเลยนะคะนี่ไม่มีเลย
บ่มีค่ะ
อืมพริก
นี่ก็สวยมากด้วย
เกษตรผสมผสาน
คือแบบอยู่บ้านมีเกษตรพอเพียง
คือมันงามแห้งอะมัน
ได้อยากได้
พริกมันงามมากเลย
ก็เอาอยากให้มันออกดอกเยอะก็เอานมกับเอ็มร้อย
นมกับ
อมเอ็มร้อยฉีด
ฉีดเลยไม่ต้องคือผสมฉีดได้เลย
ค่ะ ผสมน้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็ฉีดได้เลยจะเอาดกแค่ไหน
โอ้นมกับเอ็มร้อยนะคะผสมน้ำฉีดได้เลยฉีดเวลาไหนดีคะ
ใช่ นมเปรี้ยวค่ะ
ฉีดเวลาไหนคะ
เอากินได้เลย
ฉีดเช้าฉีดเย็น
ส่วนมากจะฉีดไว้แต่เช้ามืดที่มันมีน้ำค้าง
อ๋อ
โอ้ส่วนมากแล้วก็เหมือนเหมือนเขาบอกว่าอะไรไอ
เพราะว่า มันมัน
กินอาหารทางใบอะค่ะเนาะใบมันจะแบบช่วงที่เช้าเช้ามืด
เอาในผักเสี้ยนไปหวานไหมคะคุณหมอ
โอ้ อาจจะเป็นแล้ว
เมียนอยู่
โอ้ของฝากขอบคุณมากค่ะ
โอ้ไม่พ้นกินนะเนี่ยต้นมะเขือแล้วหนูชอบกินมะเขือ
โอ้
อาจจะต้องเอาแบบคันก็ต้องจิ้มคัน
นี่ไปให้หมูต่อ ไป ค่ะ
เฮ้ยมันมีบุกเขือตอนเนี้ยอยู่ต้นหนึ่งนี่เก็บได้เพราะแม่น้อยๆเบิ่ง
ถ่ายมาถ่ายตรงโอ้
ดู
โอ้โห
โอ้นี่ต้นเดียวเลยนี่
ต้นเดียวต้นเดียว
โอ้โห
มะเขือเปราะ
ดอกแห้ง
พวงดกมาก
เหลือตอนเดียวกระจก
ถุงมาถุงมา
มะเขือเป็นอย่างนี้เหรอคะ
อันนี้มะเขือตอแหล
มะเขือ มะเขือตอแหล
มะเขือตอแหล
มันกรอบมาก
เหมือนกันสีเขียว
มันจะกินแบบคำเดียวก๊อบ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 มา
โอ้ โอ้ไม่น่ากินเลยมะเขือตอแหลเนี่ยเนี่ยค่ะเขาเรียก
อือหือ
กินแล้วกลัวมาก
ว่าพอเกษตรพอเพียงนะคะ
โอ้ยดกอีหลีเหลือตอนเดียว
ต้นเดียวกินไม่หมด
แต่ยังว่า
อุ้ย
อันพี่นี่สิมีเวลามาหาเก็บหยังกินเนาะเอื่อยกับเมื่อยามมื้อเช้ากับเป่าเฮ็ดกับเขากับน้ำห่อเขาให้เขาเขาไปกินเขาอยู่ทุ่งนู่น
ทั้งไหม โอ้เก่ง
อืมเขาไปทำงานข้างนอกได้
เขาก็กลับมาสองทุ่ม
ไหนไหนใส่แตกเขือบคือ
นี่ค่ะ นี่ห้านาที
นี่
หัวมัน
นะคะเป็นคนไม่ค่อยได้เห็นนะคะ
โอ้นี่
คนยุคใหม่
นี่คือหัวมันมัน
นี่นี่ฟังฟังเสียงเขานี่คือมันมีมันที่ใจนี่มันแตกเขิบอยู่จัง้สิ
มัน โอ ค่ะมันแตกเขือบเสียมีมันอยู่
แมน นี่ นี่คือหัวมัน
อุ้ยนั่นไงเจอแล้ว
แมน แต่บ่ฮู้ว่าใหญ่หรือน้อย เพราะว่าปลูกลาลานะ
อ๋อมันคือจังแบบหัวมันไปดินมันก็แตกออก
แม่นเจ้าของคนมักกินหยังกับปล
อู
ก้ทีละคนมักปลูก
นะ ใช่ค่ะกินชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะคะ
อืม ชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้นหลักเกษตรง่ายๆถ้าคนที่จะเริ่มทำนะคะเริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อน
ปีมีเท่ากันค่ะเวลามีเท่ากันค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าใครจะทำได้แค่นั้นเอง
ใช่ อุ้ยอันนี้น้องรุ่งอยากกินพอดีเลยนะคะเนี่ย
อืม ใช่หนู <laughs> กำลังจมแล้วหนูสิไปเอามังงิวด้วยค่ะท่านผู้ชมหนูสิไปเอามังงิวมาตามให้เบิ่ง
แซ่บมันข่อยใช่
<laughs> มีคนถามว่าเวลาตอนแรกถามอาจารย์อาจารย์อยากกินลูกงิ้วจะเอาไปทำอะไร เอาไปตามมาตามได้อยู่อ่ะนะโอ้ มันบ่เข้าใจคน
อุ้ย ครับ
ซับลงไปถือถึงหัวมันละบาด
เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะคะพันธุ์นี้
เว้ยมันเนี่ยแซ่บ
มันห้านาทีคุณนะ
พันธุ์นี้หายากแล้วนะคะ
มัน
พันนี้นี่
ของโบราณ
มันอันนี้กับมันสำปะหลังมันคนละอันบ่
คนละอันค่ะ
มันคนละอันค่ะ
โอ้
อันนี้สำหรับทำแบบว่าเชื่อม
อันนี้เหมือนเอาไว้ทานอันนั้นเหมือน
นี่ค่ะคุณแม่เนี่ยค่ะเห็นแล้วค่ะรู้แล้วค่ะว่าจะทำยังไงว่าตอนเด็กๆเคยค่ะ ตอนโตมาก็ไม่เคยนะคะ
พี่นี่เป็นคนมากินมันแห้ง
เดี๋ยวอาจารย์เจ้าจะจะทำให้ดูนะคะ
<laughs> ทำให้
บ่ได้ไปขายของก็ขึ้นหัวลูกค้าลูกค้าถามมือว่าน
มีความสุข
เราไปใส่สวงมือโอ้ยข่อยอยากนำเจ้าที่เจ้าทางนำแผ่นดินข่อยอยู่เออ
ไปกอก
แมน
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะทำไส้กรอกแจก
จะไปไผบึ้งเออ
จะไปไว้มือ
ตำหนักอาจารย์สมบัติผิวผ่องนะคะคุณแม่จะไปทำเขาแจกอยู่ที่นั่นค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้
โอ
โอ้
ย้นี่
ยอดเลยค่ะ
เอาดึงซอยนี่
ดึงดึงดึงโอ้ได้กินมันแล
อุ้ยยาวมาก้เลย
ว แต่เราจะไปเชื่อมกิน
หัวมันบ่ใหญ่เด้อเพราะว่าปลูกปลูกลา
ธรรมชาติค่ะธรรมชาติอร่อย
หัวมันบ่ใหญ่
อุ้ยเยอะแล้วคุณแม่
ค่ะ เก็บไว้แล้วก็บ่ต้องเอาไปโอ้ย แม่ขุดไปหัวหนึ่งหัวหม่องก้อนนี่เดี๋ยวกระสอบปุ๋ยหนึ่งพี่
โอ
บ่
มั้นงามแห้งตอนนั้น
โห
เอาเอาขุด
จ่าโจบอกเขาจะลองทำเขาเคย
คนที่ขุดนี่
แม่ค่ะก็สิเปิ
ทำค่ะ
เขาเขาตอนเด็กน้อยค่ะคุณแม่เคยพาทำแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ดสิรดน้ำก่อน นั่นมันมีหัวเด้
เกือบจะว่าไปก็คือสูญพันธุ์นะคะ แต่ว่ามาเจอที่บ้านคุณแม่นี่ประทับใจมากเลย เนี่ย
ยอด
เอานะดูนะคะจะได้สักหัว
แมนบัว
เนี่ย
อ๋อแมนหัวใหญ่
โจเก่ง
โอ้
ควายควายไปสิซับ
แต่อยากบอกนะคะคุณแม่ไม่ลูกเคยนะคะใครสนใจ อ๋อไม่ใช่พูดผิดลูกชายอ่ะสองคนยังไม่แต่งงาน
มีลูกชาย
คุณแม่บอกว่ารับสมัครสะใภ้
บ่มีไผอยู่น้ำข่อยได้ดอกคือกันก็อาจารย์สมบัติว่าไผก็อยู่น้ำเจ้าบ่ได้
คนขยัน
เออ
ขยัน โอ้
อืม
พอแล้วมั้งคะ
พอแล้ว
แล้วใหญ่กว่าเนาะ
นะคะพอแล้วนะคะโอ้โหพอแล้วนะคะพอแล้วก็ยังไม่พอ
พอแล้วค่ะเรากลบไว้ก่อน
พอแล้วไว้กินด้วย
ค่ะ ไปกิน
ได้อีกแล้วมัน
นี่ก็แซ่บแล้วไปหอดเดี๋ยวล้างก็สะอาด
ต้มเชื่อมใส่
อืม
เราบอกเกลือให้สะอาดเด้อนี่นี่แกเกลือเนี่ยนี่จะ
น้ำปลา เอาบอก
แกเกลืออยู่นี่
<laughs> ยังยังไม่พอ
แม่เลย เอาไว้
ค่อย
ค่อยๆสิครับ ทำคลิปทำคลิป
นี่สารแหน่ปลูกไว้กินเจ้าของเองบ้านอยู่ไกลร้าน
ไหน
อุ้ย
ค้า
นี่ก็สารแหน่อู้
อุ้ยคุณแม่ต้องโดน
ทุกอนูพื้นที่นี่คุณแม่ไม่ให้ว่างเลยนะคะ
อุ้ย
นี่ก็เป็นผักได้นี่นี่
อุ้ยอุ้ย
มันหัวไปทางผุนโมเมน
หัวไปข้างในน้ำค่ะ
เบิ่งเบิ่ง บอก พูดสาบถึงอีก
ลูกหลานด้วยมันสำปะหลังด้วยนะคะ
แม่นก็เลี้ยงมันน่ะล่ะ
เนี่ยค่ะ
เผือกพี่ก็มีนะแต่ว่าใบมันห่อลงหมด
อืม
ไม่ได้แล้วคุณแม่
แล้ว เห็นไหม
เสียหายแล้ว
<laughs> ไม่ได้แล้ว
นี่ค่ะสาระแหน่ของคุณแม่
ว่าบ่ได้มีเวลาหดน้ำเอาขี้งัวมาใส่ถิ่มไว้ก็จังซี่ล่ะ
มีพื้นที่เลย
ที่ว่าอยากอยู่ในที่หลายๆเด้ผู้เขา
พี่พี่ไปก่อนพี่เดินไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วก่อนนี้เราก็ไปแล้ว
ไปบอกว่าอาเฮียเขามา
โอ้โหได้ไปหนึ่งกระสอบจ้ะ นี่แหละค่ะวิถี
มีเวลาจะปลูกเผือก
วิถีอีสานบ้านนอกบ้านนาเรา
จากกวางตุ้งอันนี้
ถ้ามาอยู่แล้วทำเหมือนคุณแม่ได้มีความสุขหลายๆด้วยค่ะพี่น้อง
อันนี้คุณป้ามันสวยมากมันบ้าแล้วมันไม่ออกลูก
คุณบ้า
มันบ้ามันคือเจ้าของมัน
<laughs>
มันงามอะสีมันไม่งามมันไม่ต้องออกเยอะใช่ไหม
ถ้าปก
เนี่ยแหละค่ะบ้านนอกบ้านนาเฮามาอยู่เฮือนหูปลูกหูเฮ็ดก็มีเงินมีกินสบาย ก็เลี้ยงทั้งสัตว์
นี่ค่ะ ค่ะของคุณแม่
ปลูก คือเลี้ยงวัวก็ปลูกหญ้าให้วัวกิน
ของตัวเองแล้วก็เหลือเหลือก็ขาย
พี่ขายเพราะอะไรขายไว้จ่ายค่าไฟ
โอ้ปลูกไว้
ใช่
เราต้องเอาตรงนี้ไปจ่ายค่าไฟที่
ให้วัวตัวเอง
ใช่
เราเปิดมา
แล้วเวลาเวลาที่คุณแม่คุณพี่คนสวยเขาตัดนะคะก็จะมีลูกค้าจองล่วงหน้าเป็นแปลงๆนะคะ
อืม มีออเดอร์ก่อนที่จะ
ใช่ค่ะ แปลงก็จะขยับตัด
เขาบอกว่าเนี่ยนะคะที่ใช้
ตรงนี้แค่สองร้อยพัน
ใช้ไฟทำน้ำก็คือเอาหญ้านี่แหละค่ะไปจ่ายค่าไฟ
ใช่
<laughs>